รีบทำนะ ใส่แหวนตามวันเกิด เสริมดวงเฮงแบบง่ายๆ แค่ใส่แหวนให้ถูกวิธี เพียงเท่านี้ชีวิตท่านก็จะดีขึ้นทันตาเห็น ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้กระผมจะพามาดูวิธีการใส่แหวนตามวันเกิด เสริมดวงให้เฮงแบบง่ายๆกันนะครับ ท่านรู้หรือไม่ว่า แค่สวมเครื่องประดับบนนิ้ว ก็ช่วยเสริมดวงให้ท่านได้แล้ว และเนื่องด้วยใครหลายคน ก็มักจะสวมแหวนติดนิ้วมือเป็นปกติอยู่แล้ว จึงอยากชวนมาดูวิธีใส่แหวนให้ตรงกับวันเกิดของท่าน เพื่อเป็นการยกระดับความเฮงให้ชีวิต และเป็นวิธีที่ทำตามได้ง่าย ของแบบนี้ต้องลองด้วยตัวเองจริงไหมครับ เรามาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์กันเลยนะครับ สำหรับวันอาทิตย์นั้น แหวนที่จะช่วยเสริมความโชคดีให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์คือ แหวนที่ทำจากทอง เงิน หรือหยก ยิ่งถ้ามีเพชร หรืออัญมณีสีเขียว หรือสีแดง ประดับอยู่ที่หัวแหวน ก็จะยิ่งเสริมให้ดวงชะตาดีขึ้นไปอีก สำหรับผู้ชายที่เกิดวันอาทิตย์นั้น ควรสวมแหวนที่นิ้วชี้ หรือนิ้วกลาง มือข้างขวานะครับ โดยนิ้วชี้สื่อถึงพลังอำนาจในการปกครอง เปรียบเสมือนว่าเราใช้ชี้ไปที่ใคร คนผู้นั้นก็จะพ่ายแพ้ให้แก่ตัวท่าน ส่วนนิ้วกลางเป็นนิ้วที่ยาวที่สุด เปรียบเสมือนการได้อยู่ในจุดที่สูงที่สุด โดยไม่ควรสวมที่นิ้วโป้ง เพราะเชื่อกันว่าเป็นนิ้วสำหรับคนที่รวยมั่งคั่งแล้ว หากยังไม่ร่ำรวยแล้วสวม อาจจะเกินวาสนาตน ส่งผลที่ไม่ดีได้ ส่วนผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์นั้น ควรใส่แหวนที่มือข้างซ้าย นิ้วกลาง หรือนิ้วนาง ซึ่งจะช่วยเสริมพลัง ก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต แต่ท่านไม่ควรสวมแหวนไว้หลายวง ในนิ้วเดียวกันนะครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องรักซ้อน จนทำให้เงินสูญได้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ การใส่แหวนตามวันเกิดของคนที่เกิดวันจันทร์นั้น แหวนที่จะช่วยเสริมความโชคดีให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นคือ แหวนที่ทำจากทองคำ เงิน นาค หรือทำจากหินสีต่างๆก็ได้ โดยหัวแหวนนั้นควรมีทรงกลม หรือตัวเรือนแหวนทรงกลมจะดีที่สุด สำหรับผู้ชายที่เกิดวันจันทร์นั้น ควรสวมแหวนที่มือข้างขวา นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือนิ้วนาง ซึ่งจะช่วยเสริมดวงชะตา ห้ามสวมแหวนนิ้วก้อย หรือนิ้วหัวแม่มือเป็นอันขาดนะครับ สำหรับผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ ควรสวมแหวนที่มือข้างซ้าย บริเวณนิ้วกลาง นิ้วนาง หรือนิ้วก้อย ซึ่งจะช่วยเสริมพลังความเมตตา ชีวิตรุ่งเรือง และไม่ควรสวมแหวนที่นิ้วชี้ และนิ้วหัวแม่มือ โดยท่านที่เกิดวันจันทร์ สามารถใส่แหวนซ้อนสองวงได้ แต่ไม่ควรถึงสามวง เพราะอาจส่งผลต่อชีวิต หรืออาจไปเกี่ยวพันกับความรักสามเศร้าได้ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร แหวนที่จะช่วยเสริมความโชคดี ให้กับผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นก็คือ แหวนที่ทำจากวัสดุที่คงทน ไม่แตกหักง่าย ไม่ใช่ของรีไซเคิล ตัวแหวนยิ่งหนายิ่งดี ถ้าเลือกหัวแหวนใหญ่ จะช่วยเสริมความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้ และสำหรับผู้ชายที่เกิดวันอังคารนั้น ควรใส่แหวนที่นิ้วข้างขวา คือนิ้วชี้และนิ้วกลาง ซึ่งจะช่วยในเรื่องดวงชะตา ไม่แนะนำให้สวมแหวนที่นิ้วนาง หรือนิ้วก้อยนะครับ เพราะจะเป็นการดึงพลังชีวิตไปนั่นเอง สำหรับผู้หญิงที่เกิดในวันอังคารนั้น ให้ใส่แหวนที่นิ้วข้างซ้าย นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือนิ้วนางเท่านั้น เพราะสามนิ้วนี้จะช่วยคุ้มครองชีวิตในทุกด้าน หากสวมแหวนที่นิ้วก้อย จะเป็นการทำให้เสียพลังชีวิต รู้สึกไม่เข้มแข็ง โดยท่านสามารถสวมแหวนซ้อนกันหลายวง ในนิ้วเดียวกันได้เลยนะครับ แต่ห้ามซ้อนสามวง เพราะอาจชักนำปัญหารักสามเศร้ามาให้ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธ แหวนที่จะช่วยเสริมความโชคดี ให้กับผู้ที่เกิดวันพุธนั้นก็คือ แหวนที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ อย่างเช่นหยก เงิน ตัวแหวนต้องไม่หนาหรือบางจนเกินไป แหวนที่มีลักษณะเหลี่ยมจะช่วยเสริมพลังให้ชาววันพุธอย่างมาก สำหรับผู้ชายที่เกิดวันพุธ ควรใส่แหวนที่นิ้วมือข้างขวา สามารถใส่แหวนได้ทุกนิ้ว ยกเว้นนิ้วก้อย สำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพุธ ควรใส่แหวนที่นิ้วมือข้างซ้าย ถ้าสวมแหวนที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือนิ้วนาง จะช่วยเสริมพลังชีวิตทุกด้านอีกด้วย โดยท่านสามารถสวมแหวนซ้อนสองวงได้ แต่ไม่ควรสวมสามวง หรือสี่วง เพราะสื่อถึงปัญหารักสามเศร้า และความตายนั่นเอง สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี แหวนที่จะช่วยเสริมความโชคดี ให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นก็คือ แหวนที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ อย่างเช่นทองคำ ทองคำขาว หรือเงิน ควรใส่แหวนที่พอดีกับขนาดนิ้วมือ ต้องไม่หลวมจนเกินไป จะช่วยให้ชีวิตและเรื่องเงินทองมีความพอดี ไม่รั่วไหล และหากหัวแหวนมีของประดับที่มีประกาย เมื่อต้องแสงแล้ว เกิดความแวววาว ก็จะช่วยเสริมพลังชีวิต ให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปอีก สำหรับผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้น ควรใส่แหวนที่นิ้วมือข้างขวา ใส่แหวนได้ทุกนิ้ว ยกเว้นนิ้วก้อย สำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี ควรใส่แหวนที่นิ้วมือข้างซ้าย ใส่ได้ทั้งนิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือนิ้วนาง ก็จะช่วยส่งเสริมดวงชีวิตรอบด้าน แต่ห้ามสวมแหวนซ้อน เพราะจะส่งผลต่อดวงชะตาในด้านความรักและการเงินนั่นเอง สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ วันศุกร์ถือเป็นวันแห่งความสวยงาม ดังนั้นคนที่เกิดวันศุกร์จึงเหมาะอย่างยิ่งที่จะสวมแหวน เพราะจะยิ่งช่วยเสริมความเฮงและความเป็นมงคลให้กับชีวิต โดยแหวนที่ช่วยเสริมความโชคดีให้กับผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นก็คือ แหวนที่ทำจากทองคำ เงิน หรือแหวนหินก็ได้ แหวนแฟชั่น แหวนที่มีตัวเรือนแบบหยักหรือเป็นคลื่นจะดี หัวแหวนที่มีสีสัน สีน้ำเงิน สีฟ้า หรือมีหลายหัว จะช่วยเสริมพลังชีวิตได้เป็นอย่างดี สำหรับผู้ชายที่เกิดวันศุกร์นั้น ควรใส่แหวนที่นิ้วมือข้างขวา โดยใส่ได้ทุกนิ้ว ยกเว้นนิ้วก้อยนะครับ และสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์ ควรใส่แหวนที่นิ้วมือข้างซ้าย สวมได้ทุกนิ้ว เพียงแต่ห้ามสวมแหวนซ้อนกันเท่านั้นเอง สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ แหวนที่จะช่วยเสริมความโชคดีให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นก็คือ แหวนที่ทำจากทองคำ เงิน หรือหิน ตัวแหวนควรเป็นหิน หรืออัญมณีโทนดำ เพราะวันเสาร์เป็นวันของราหู เหมาะกับหัวแหวนใหญ่ๆ ถ้าใส่หัวแหวนรูปราหูได้จะยิ่งดีเลยนะครับ และสำหรับผู้ชายที่เกิดวันเสาร์ ควรใส่แหวนที่นิ้วมือข้างขวา นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ และนิ้วกลาง ไม่ควรสวมแหวนที่นิ้วก้อย และนิ้วนางนะครับ สำหรับผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ ควรใส่แหวนที่นิ้วมือข้างซ้าย โดยใส่ที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือนิ้วนางก็ได้นะครับ จะช่วยคุ้มครองชะตาชีวิตอย่างรอบด้าน แต่ไม่ควรสวมแหวนพร้อมกันหลายวง เพราะจะส่งผลเสียต่อชีวิตในด้านของความรักและเงินทองนั่นเอง ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ